ครับขั้นตอนการเลี้ยงไก่ไปตีสนามนะครับ P แผนวางแผนคือนำไก่4ตัวเข้ามาเลี้ยงในสุ่มและทำการเช็ดน้ำ ดีดูทำนะครับทำการเช็ดน้ำทุกเช้าทุกเย็นแล้วก็นำไก่ไปบินตามรังกระดาษนะครับ โดยไก่4ตัวนี่เราทำการทดสอบ ดีที่สุดแค่ตัวเดียวนะครับ อีก3ตัวเราดูแลธรรมดานะครับ ตัวที่ดูแลที่ดีที่สุดคือนำไปบินนำไปออกกำลังกายนะครับ C เช็คตรวจสอบคือหลังจากได้ทำการออกกำลังกายทั้ง4ตัว แล้วนำไก่ไปตีสนามตกลง เห็นว่าไก่ตัวที่1ที่ทำการเลี้ยงดีที่สุด ตีชนะและอีก3ตัวแพ้ A X ปรับปรุงแก้ไขคือ เราควรนำไก่ ทั้ง3ตัวที่แพ้ ไปดูแล และ ออกกำลังกายให้ดีอย่างตัวแรกครับ ขอบคุณครับ